โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับพบกับผมนะครับ Neptuna and Nook นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น part ที่สองแล้วนะครับสำหรับการปลดล็อกเพลงใน Final Verdict นะครับ ก็ หลังจากคลิปแรก ออกไปนะฮะก็มีท่านผู้ชมนะแนะนำมานะบอกว่าเออ Beyond น่ะ Beyond ปลดตรงนี้ ผมนึกว่ามันต้องไปเล่นใหม่ จริงๆไม่ใช่ นะผมนึกว่าต้องไปเล่นใหม่นะครับ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ต้องเล่นใหม่นะครับ อ่า ก็มาที่กดที่เพลงนะครับ แล้วก็กดที่ Beyond นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เริ่มเล่นได้นะเหลือตั้งแปดเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็มีท่านแนะนำมาบอกว่าให้เล่น Beyond ไปเลย นะ แต่ผมก็ไม่อยากเล่น Beyond ก่อนนะ ผมอยากเล่น Future ก่อนนะครับ <laughs> นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาปลดเพลงอีกหนึ่งเพลงนะครับสำหรับ part นี้นะครับ เราก็จะไปกด Axiom of the End ต่อนะฮะ ก็ part ที่แล้วนะครับ ก็อยู่ๆไปมาผมปลดขั้นสองได้เฉยเลยนะครับ ก็ขั้นที่สองเนี่ยก็คือเล่น deflection นะฮะให้แพ้ หรือถ้าไม่แพ้ก็ต้อง pure อะครับ ก็คือผ่านอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องแพ้นะ ถ้าคิดว่าตัวเอง pure ไม่ได้ก็แพ้ไปเลยครับ เล่นมันแพ้แพ้ไปอะ สำหรับ part นี้นะครับ เราจะมาปลดขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามซึ่งขั้นสองผมปลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้เอาไปปลดขั้นสองนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Future ก่อนเพราะว่าวันนี้ผมจะรีวิวแค่ Future ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Beyond จะมาปลดทีหลังนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะให้เล่นเพลงนะ เพลงก็ได้นะ ในเวลากี่โมงกี่นาทีก็ได้นะ แต่วินาทีต้องเป็นศูนย์ศูนย์นาทีศูนย์วินาทีนะครับ ซึ่งมันยากมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยผมไม่มีนาฬิกาดิจิตอล นะซึ่งมองยาก นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นที่สามก่อนขั้นที่สามมันปลดได้อยู่ ขั้นที่สามนี่ให้เราเล่นเพลง Arcahv หรือ Fracture Lane นะครับ โดยใช้อ่าใช้อะไรวะ Fracture Hikari นะครับ ใช่ไหม อ่าให้ผ่านด้วย Fracture Hikari นะฮะอ่ามาเดี๋ยวเรามาเล่น เดี๋ยวมาเล่นนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเล่น Arcahv แล้วกัน กลัวจะไปตายตอนท้าย Fracture Ray เออเล่น Fracture Ray ก็ได้คนจริง คนจริงเขาไม่เล่นเพลงง่ายครับเขาเล่นเพลงยาก โอเคเดี๋ยวไปเล่น Arcahv กันนะฮะ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะฮะ อ่าโอเค แล้วเราก็เรียบร้อยนะคราวนี้เราก็รอเวลา นะฮะ ต่อไปเราต้องเล่นให้ผ่านเลยไหม แปดเก้าศูนย์เอาไป สกอร์เดิมเลยไหม <laughs> สกอร์เดิมเลยปะ สกอร์เดิมปะโอเคไม่เดิมครับเพิ่มนะฮะ อ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะ จะว่าได้ อ่า นะครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะ เพลงเพลงอะไรครับ เล่น Future ก่อนนะครับ เพลงนี้เพลงอะไรครับ World Ender นะฮะเก้าบวกนะครับ เก้าบวกเพลงนี้ เอาโอเคไป เล่น Future นะครับ เก้าบวกนะฮะ World เก้าบวกดูซิว่าจะเก้าบวกหรือเปล่า อืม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  เออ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  เออเออ อะไรวะเนี่ย โอ้โหโหโห เออเออเอออะไรเนี่ยเออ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  อ่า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  อะไรเนี่ยเมื่อกี้ มันจะให้ผมกดไหมไอ้เมื่อกี้ มันตรึดตรึดตรึดอยู่นั่นแหละ อืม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  เอ้ยไอ้ท่อนนี้ไอ้เมื่อกี้ เหมือนเนิร์ฟรู้เลยครับเมื่อกี้ โอ้โหโคตรยากอะ สแปมเยอะมากเลยครับ เพจที่สแปมเยอะมากเลย โน้ตล่างก็แย่เช่นกัน <laughs> โอเค Terminal Song ได้แล้ว คราวนี้เราก็มารีวิว Beyond กันบ้างนะครับ อ่ะโอเค ทำไมเกิดอะไรขึ้น โหภาพ โอเคเราได้ปลดเพลงต่อไปแล้วนะฮะอ๋อได้สองเพลงเลยเหรอ เจ๋ง โอเคเหมือนแบบเราได้แล้วเราก็ต้องไปกดเพลงนั้นปะ โอเคแย่กว่าเดิมอีก <laughs> สกอร์เละเทะกว่าเดิมนะครับ อ่าได้แล้วนะครับสำหรับ Beyond นะครับ ก็ปลดแล้วถ้าเราได้อันนี้แล้วเราก็ได้ละเล่นได้ละมามา World Ender นะฮะ เป็นไงวะ Beyond สิบเอ็ดถามจริง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เออเออเอองง มาความหายนะเริ่มมาแล้วนะฮะ เฮีย Beyond สิบเอ็ดเอาจริงดิเออเออเออ โห เฮ้ยเอาไอ้ใครเล่นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย no spam โอ เค โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ อะไรอะไอ้โนนเมื่อกี้ มีถอยหลังด้วยเหรอ เดี๋ยวนะมีถอยหลังเหรอ บ้าไปละมีถอยหลังด้วยเหรอ ถอยหลังไอ้บ้าเอ้ย โอ้ไอ้บ้าเอ้ยโน้ตถอยหลัง ทุเรศมาก <laughs> นับวัน Arcaea ที่ชาร์จแปลกๆนี่ยิ่งมาเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะเนี่ย โอเคครับ อันนี้สิบบวก ที่ไม่ใช่สิบบวก อันนี้สิบเอ็ดที่ไม่ใช่สิบเอ็ดละอันนี้ แต่ว่า pattern มันยังสิบเอ็ดอยู่นะ ถ้าให้ผมดูนะสิบเอ็ดอยู่ ก็ยังไม่ก็ยังโอเคครับ ที่มา สามจุดหก ยังดีกว่าสิบบวกที่ได้แค่ หนึ่งจุดเก้า <laughs> โอเคครับ ก็ไว้เดี๋ยวเพลงแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าปลดก็จะมารีวิว Beyond ให้นะฮะ ไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะรีวิวไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมไปปลดเองแล้วกันนอกรอบนะ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเพลงอะไร แล้วก็จะเป็นเพลงงูแค่ไหน เพลงที่ยากแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye.